รายการวิถีพอเพียงเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โลกหมุน รอบดวงอาทิตย์ คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำไปตามกระแสแต่ไม่เข้าใจ ไม่ได้อยู่ที่รวยหรือจนแต่ว่าอยู่ที่คนเข้าใจ ไม่ว่าอยู่บนทางเส้นใดก็ไม่ สำคัญ ไม่ต้องเปลี่ยนเส้นทางของตนหน้าที่คนสอดคล้องต้องการทำสิ่งที่ทำอยู่นั้นให้มันดีก็พอเพียง
สวัสดีครับ รายการวิถีพอเพียงยังคงมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ และนี่คือรายการสารคดีชีวิต ความเป็นอยู่ที่แบ่งปัน ผูกพัน คนน้ำป่าด้วยความพอเพียง ตามแนวพระราชดำริครับ ซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่โดดเดี่ยวกลางป่า ชุมชนบ้านห้วยปูเลยครับดำรงชีวิตแบบพอเพียง ตามวิถีคนกับป่า มีการดูแลรักษาดินน้ำป่ากลืนเป็นดั่งชีวิตเดียวกัน พึ่งพาตนเองด้วยการเกษตร จากไร่หมุนเวียนปลอดสารเคมีครับ ด้วยสำนึกของคนต้นน้ำดูแลรักษาป่าให้กับคนปลายน้ำทั้งมวล อีกสักครู่นะครับ มาพบกันในวิถีพอเพียงตอน ตัวตนของคนกับป่า คนปกากะญอครับ
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเรา ไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมครับ อีก สิบเจ็ด กิโลจากตรงนี้ไปนะครับ ท่ามกลางขุนเขากับชุมชนบ้านห้วยปูเลยครับ วิถีชีวิตท่ามกลางขุนเขาในเขตป่าสงวน รวมถึงอยู่ในเขตพื้นที่ต้นน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนที่นี่นะครับเขาต่อสู้ยังไงกับผู้บุกรุกนะครับ รวมถึงพื้นที่ทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติด้วย ตามผมมาเลยครับ
แต่เมื่อก่อนนี่ เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยไม่มีไม่มีนาเนาะ จะมีเฉพาะไร่หมุนเวียนนะครับ ไร่หมุนเวียนคนแต่ก่อนนี่หมู่บ้านนี่มันคนมีน้อยนะ หลักคันก็ยังน้อย คือทำไร่ก็ ตอนนั้นนี่ ทำไร่ก็มันกว้างนะครับ ไม่ไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมี มีนกมีหนูแล้วก็แย่งมากิน แล้วก็ชาวบ้านก็ ข้าวแต่ละปีนี่กินมันไม่พอนะครับ แต่ตอนช่วงหลังก็ คนก็ มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ มีขยายที่นา ที่นาดำมีการขยายที่นาดำแล้วก็ ไร่ก็ไร่หมุนเวียนก็อาจจะมีเฉพาะคนที่ว่าไม่มีนานะครับ คนที่ไม่มีนานี่ คือทำไร่หมุนเวียนครับ แต่ช่วงหลังก็มีการพัฒนาเข้ามา เข้ามาแล้วนี่ ทำไร่หมุนเวียนนี่มันจะแคบลง ก็เพราะว่าแค่ลงนี่คือว่าดูแลอย่างทั่วถึงนะครับ ดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็มีนกมีหนูอาจจะมีการดัดหนูและดัดนกนกนะครับ แล้วก็ คือผลผลิตมันจะได้ ดีกว่านะครับ แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้พออยู่พอกินนะครับเพราะว่า ชาวบ้านก็ อาจจะมีธนาคารข้าว ก่อนไว้แล้วก็อาจจะมีธนาคารข้าวกกุลโสน อันนี้คือทางหมู่บ้านนี่รวมแล้วก็ ช่วยคนที่ ขาดแคลนข้าวนะครับ เพราะว่าคนที่จะได้ข้าวเยอะแล้วก็บริการบริจาคเยอะ คนที่ข้าวมีน้อยแล้วก็บริการบริจาคน้อยนะครับเพราะว่าการบริจาคข้าวตัวนั้นเนี่ยแบ่งคนที่ว่า ขาดข้าวช่วง เดือนตุลาพฤศจิกายน ความเจริญเข้ามาแล้วผลกระทบก็มีเยอะนะครับ แต่ช่วงแรกนี่ ช่วงแรกในหมู่บ้านนี่อาจจะมีแรกนี่อาจจะมีการปลูกเผือกครับ ปลูกเผือก นี่คือบริษัทนะครับปลูกเผือกแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยเผือกเนี่ยมันจะกินพื้นที่นะครับมันต้องขยายพื้นที่ ใช้เดิมๆก็ไม่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยช่วงหลังก็ดูแล้วเนี่ยคุยกับ คณะกรรม คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ เศรษฐกิจตัวนี้เนี่ย มันทำลายทรัพยากรแล้วก็ยกเลิกไป ยกเลิกไปแล้วเนี่ย ทางหมู่บ้านนี่เอาเรือพระชาม แล้วก็อีกที่หนึ่งแล้วก็ ไม้ที่ไม้ที่มันเพาะแล้วก็เอาไปปลูกเสริมที่สวนเผือกนี่ อาจจะเป็น เอ่อมะกอแล้วก็ ไม้ผลที่เราได้เรากินเนี่ยอยู่ในพื้นที่นี่เอาเพาะแล้วก็เอาไปปลูกคืนนะครับ ทดแทนที่ว่าพืชเศรษฐกิจนะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะมี หลายอย่างที่จะเข้ามานะครับเนาะอาจจะมีเงินล้านเงินแสน เข้ามาแล้วนี่ผลกระทบที่ว่า ชาวบ้านเนี่ยต้องลงไปทำงานข้างล่างถ้าไม่ลงไปแล้วก็มันถ้าอยู่บ้านแล้วก็มันต้อง ทำพืชเศรษฐกิจครับ มีปลูกฟันทอง แต่การ ปลูกแต่ละอย่างนี่คือมันมาจากโครงการหลวงนะครับโครงการหลวงมาส่งเสริม คือไม่ต้องใช้ยาสารเคมี ก็ใช้ยา ชีวภาพนะครับขี้วัวขี้ควายแล้วก็หมักแล้วก็เอาไปใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ละแต่ละปีเนี่ยช่วงไหนที่ว่าจะอนุรักษ์นะครับ จะอนุรักษ์ช่วงนี้เนี่ยหน้าแล้งเนี่ย มันจะเป็นแผนที่ว่าจะไป ทำแนวกันไฟ แล้วก็อาจจะ กั้นน้ำ ไฟชะลอความชื้นนะครับ อันนี้ ก็ก็มีแผนทุกปีนะครับ แต่เท่านี้เท่านั้นเนี่ยกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ย ช่วงเดือนเมษานะเมษาช่วงปิดเทอมนะครับ ปิดเทอมประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้านะครับ เพราะนั้นเนี่ย เด็กที่ไปเรียนข้างล่างหรือว่าไป ทำงานข้างล่างเนี่ยขึ้นมา ปิดเทอมแล้วก็ ช่วงมาสงกรานต์นะครับ อันนี้จัดเวที สามัญประชุมกัน
ครับ วันนี้อาชีพรายได้ของชุมชนบ้านห้วยบุญโลยนี่ มีน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่ามี หลักๆก็เพื่อหมู่บ้านนี่ก็ทำไร่ทำนา หลักๆที่ ส่งเสริมที่เล็กๆน้อยๆก็ จะปลูกฟักทอง อะไรหมดเนี่ยที่เราตั้ง ตั้งแต่กลุ่มองซักสชพเรื่องมูลนิธิเศรษฐศาสตร์ชุมชนนี่ ไม่หลายปีด้วยแค่ ได้รัฐ แต่ นโยบายของมูลนิธินี่ได้แค่ ห้าหกปี นะครับ แต่ว่าส่งเสริมเราที่ สมาชิกของเราที่ไปกู้เงิน เล็กๆน้อยๆที่ มูลนิธิ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าสะสมแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่ กู้เงินขอสมาชิกกู้ กู้แล้วก็ ปลูกพืชปลูกไม้หมดเนี้ย นี่เก่านี่มาเกิดจากอย่างนี้เกิดจากที่ เราลงทุนกัน เราลงทุนแล้ว ถึงเวลาแล้วเขาไม่ซื้อ นะครับ มี ฟักทองที่โครงการหลวงประกาศ แล้วถึงเวลาแล้วมาเสียเยอะ นะครับเขาจะซื้อมาเสียเยอะมันเน่าไปเยอะ ที่ยานห้วยปุเลม ปีที่ผ่านไปนะครับ โอ้โห เยอะเสียเยอะ มากเลยบางคนเอารถทุเป็นหมื่นก็ไม่ไม่ได้สักบาทเลย เน่าไปหมดเลย ฟันฝนมาหมดเหมือนก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ ป้องกันป้องกันนี่เดี๋ยวนี้ก็คือเขาไม่รู้แล้วเนาะเขาเดี๋ยวนี้เขารู้พ่อแล้วแต่ว่าเขาจะใช้ยา เมื่อก่อนนี้เขาไม่ใช้อะเขาไม่รู้ว่าจะจะเน่านี่เขาจะใช้ยังไงยังไงก็ไม่รู้อ่ะหาใช้ยาแต่ว่ายาในป่าเยอะน่ะยาสมุนไพรเนี่ย เราไปเก็บ ที่ในป่าเนี่ย เก็บในป่าแล้วก็ตบตกแล้วก็เอาตัว น้ำตัดใส่ น้ำตาลใส่มาใส่ เอาเอามาฉีดตกไม้แต่ว่าเอาเน่าแค่หนึ่งอาทิตย์ อันนี้ปลูกพืชที่ ที่ผมว่าเมื่อกี้แต่ว่าโครงการหลวงมาส่งเสริมฟันทอง กะลาน เนี่ย แต่ว่ากะลางฟันทองนี่ก็เลย ศัตรูมันเยอะเราจะต้องใช้ สาร สารที่เราเก็บในป่านะยานที่เราเก็บในป่านะก็ นิดหน่อยเมื่อก่อนนี่ ส่งมานี่ มาจะซื้อกีได้แต่ก็ ประมาณสัก ยี่สิบกว่าปีนี่แหละเราซื้อกีที่ กาดนี่นะ ของมันของนอกมาขาย ผ้าขายอะไรเนี่ยพวกเนี้ยประมาณยี่สิบปีเนี่ยยี่สิบปีที่ผ่านไปเนี่ยพอวีแม่มองก็เนี่ยไม่ได้ซื้อ ของเก๊กในป่านเยอะ
ปกาเกอะญอนี่มีความมีความรักเนาะ มีความรักซึ่งกันและกันนะ ลูกๆหลานๆไปอยู่ข้างล่างนี่ไม่ค่อยมีสติสูงไม่ค่อยมีความรักเท่าไหร่นะ อยู่บนดอยนี่มีความรักและมี มีความรักอุ่นอุ่นของพ่อแม่ อุ่นของป้าป้า พี่พี่ เดี๋ยวนี้สตรีนี่มีการทอผ้าแล้วก็การเลี้ยงหมู แล้วก็ ทำอาชีพทำไร่ทำนา ไทยราชทำนา แล้วเดี๋ยวนี้ มี การทอผ้าสอนลูกสอนหลานเนาะ สอนลูกหลานเดี๋ยวนี้ ครั้งแรกนี่สอบครั้งแรกนี่เป็นป่าไฟเนาะ พ่อแม่สอบป่าไฟแล้วก็มั่วไฟ เสร็จแล้วก็ ไปแช่ แช่น้ำข้าวเนาะแช่น้ำข้าวเสร็จแล้วก็ตากแดดออกเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ม้วนเนาะ ม้วนเสร็จแล้วก็สองครึ่งกี่เนาะ ครึ่งกี่เนี่ยเครื่องเครื่องมือครึ่งกี่ไม่มีมีที่บ้านเนาะอ่ามีที่บ้าน เออสองครึ่งกี่ คือคือกี่แล้วทอ ทอทอเสร็จแล้วก็ ทอเสร็จแล้วแล้วก็ เย็บเนาะ เย็บแล้วก็ ใช้ ไม่ต้องไม่ได้ขายที่อื่นเนาะเดี๋ยวนี้ ได้ขายที่อื่นแล้ว มีมีรายได้เพิ่ม
แต่ละอาทิตย์ก็เราต้องสอนพระคัมภีร์ และอธิบาย ความหมายของพระคัมภีร์นะครับ ก็เกี่ยวกับกับชุมชน คนสุกวาทด้านจิตวิญญาณ จิตวิญญาณหมายถึงว่าเราต้องสำนึกทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มีการสอนและก็มีหลักการที่หมายว่า เนาะ ทางศาสนาและก็อยู่ในแต่ละวันก็ ส่วนมากทุกคนนี่มัน อยู่ที่ ทุกคนนี่พันยา แสวงหาสิ่งที่ ต้องรู้ พระคัมภีร์หรือ เราต้องรู้สิ่งแวดล้อมต่างๆเราอยู่กันอย่างแต่พระคัมภีร์ตอนหนึ่งว่าปฐมกาลนี่แหละ บอกให้เราทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พระเจ้าสร้างเป็นธรรมชาติทุกสิ่งแล้วก็เราต้อง อยู่กันแล้วก็จัดการแล้วก็เราดูแลตรงนี้สำคัญมากใน คริสตจักร แล้วเน้พระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าเราต้องสนิทกับพระเจ้าและที่เราอยู่กันในป่าเนี่ยถ้าป่าไม่มีเราอยู่ไม่ได้ เราเป็นสิ่งที่สำหรับทุกคนที่เราต้องยึดมั่นในพระคัมภีร์แล้วเราก็ปฏิบัติ แล้วก็ เพราะว่าถ้าเราไม่มี ป่าเรายังอยู่กันไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าสร้างแล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นรางวัลที่เราจะ ต้อง รักษาให้ดี แล้วก็จิตใจเราต้องนึกถึงทุกวันนี่แหละเราถ้าไม่ไม่อยู่กับป่าแล้วเราอยู่อยู่กันคิดว่าไปไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ พระคัมภีร์แล้วก็เราสอนทุก ทุกๆวันที่และทุกๆวันพุธและวันเสาร์ เรายึดมั่นในสิ่งที่เราเกิดมา อย่างน้อยก็เราทุกคนที่ในอยู่ที่นี่เราก่อนที่จะจบป หก ก็อย่างน้อยเราต้องเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างใน ปุญญาตัญญาที่มัน ต้านไว้นำมาเป็นร้อยปีหรือสองร้อยปีนั่นแต่ เอาว่าสมมาแต่ละ อย่างน้อยก็ ปีหนึ่งเด็กๆที่ไปเรือที่ไหนก็ตามไปกรุงเทพหรือไปเชียงใหม่หลายที่หลายแห่งกลับมาก็อยากจะเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ว่า มันเหมือนกันฟื้นฟูแต่ละอย่างน้อยก็ปีละครั้งเด็กๆก็สมมติในช่วงสงกรานต์หรือต่างๆในเขาก็จะกลับมา นี่ก็มีเด็กที่ มีความสุขตัวดีเหมือนกันเขาจะกลับมา
ที่นี่นะครับถึงแม้ชุมชนจะขยายตัวคนเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าพื้นที่ทำกินเนี่ยก็ยังคงใช้สิทธิพิจารณาตามความเหมาะสมครับไม่มีการแบ่งพื้นที่เน้นแค่ทำพอกินครับถึงแม้ว่าประชากรจะเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้มีผลครับต่อการขยายพื้นที่ทำกินเพิ่มไปด้วยครับ
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียง
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเรา ไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพ่อหลวงบ้านห้วยปูเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
อยากถามพ่อหลวงก่อนเลยนะครับว่าความเชื่อนะครับของคนที่นี่กับป่าและธรรมชาติเนี่ยที่นี่มีความเชื่อไงบ้างครับ
ก็คือ เอ่อที่นี่เป็น ทางปกญอเนาะ
ครับ
เอ่อเป็นน้องทางปกญอทั้งหมดนะครับ ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ครับผม
ก็ คือจะมี ชาวบ้านเนี่ย เป็นอนุรักษ์ พื้นที่
ครับ
ป่าต้นน้ำนะครับ
อนุรักษ์ป่าต้นน้ำ
ครับ
ครับผม
อันนี้ป่าต้นน้ำที่อนุรักษ์ไว้นี่ครับ คือมันบอกว่า ข้อตกลง ของหมู่บ้านมันบอกว่า ป่าที่อนุรักษ์ไว้เนี่ยคือ อาจจะเป็นถวายพระเจ้า
ครับ
ถวายในหลวง
ครับผมต้องบอกก่อนว่าคนที่
ชาวบ้าน
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหมฮะก็เลยต้องถวายพระเจ้า
ศาสนาคริสต์นะครับ ครับ
ถวายกันในหลวงนะครับ
ครับผม
ครับผม
แต่ ผู้ใดที่ไปฝ่าฝืนแล้วก็อาจจะเป็น คล้ายๆว่า
เจ็บป่วย
เจ็บป่วยแล้วก็ไม่รู้ตัว
อืม
แล้วก็เกิดอะไรขึ้น
อืม
อนาคตก็เขาไม่รู้ไม่รู้ตัวนะครับ
ครับ
อันนี้คือว่าความเชื่อ
อันนี้คือความเชื่อของคนที่นี่
คนที่นี่นะครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อแล้วส่วนเรื่องการเผาป่าล่ะครับที่นี่เนี่ยมีการเผาป่าไหมครับ
มีครับแต่ก็เผาป่านี่คือว่าเผาเฉพาะ พื้นที่ในการเกษตรนะครับ
เฉพาะพื้นที่ในการเกษตรครับ
ครับ ครับ แต่ก่อนที่จะเผานี่ มันต้องมีแนวกันไฟนะครับ
ก็คือได้ได้ทำแนวกันไฟขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะเฉพาะพื้นที่ที่จะเผา
ครับครับครับ ครับ
ครับผม
ก็เวลาเวลาเผาเนี่ยไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเผานะครับ
ครับ
เวลาเผาแล้วเนี่ยมันต้องไปช่วยกันดูแล
ครับ
ครับ ช่วยกันดูแล
อืม
แล้วก็ไปทำแนวกันไฟเนี่ยไม่ใช่ ทำต่างคนต่างทำนะครับมันต้องช่วยกัน
ครับ ต้องช่วยกันใช่ไหมครับแล้วเหตุผลที่ต้องเผานี่เพราะอะไรครับ
ช่วยกันทำ ก็ เพราะว่าถ้าไม่เผานี่ ข้าวมันจะ ไม่ไม่ออก ไม่งามนะครับ
ข้าวไม่งามใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่าการเผานี่ มันจะเป็น ขี้เถ้าที่มันไหม้นะนะ
ครับ
มันจะเป็นปุ๋ย
อืม
เป็นปุ๋ย
พอเราเผาเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ แมลงที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนี่ อาจจะ ตายนะครับ
ครับผมครับผม
เนาะ ที่ว่าจะไปทำอะไรตกเข้านะครับ
ครับผมแล้วถ้าถ้าเราไม่เผาได้ไหมครับ
เนาะครับ ถ้าไม่เผานี่ ไม่ได้นะครับ
มีวิธีอื่นไหมครับไม่ได้
ไม่ได้นะครับเพราะว่า แต่วิธีปกญอนี่ เอาอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเอาสารเคมีนี่มันแรงมากเลยนะ
อืม
แต่แต่ พี่น้องปกญอไม่เอาบอกว่าถ้าเอาแล้วนี่ผลกระทบ ต่อตัวเรานะครับ
อืม
ครับ
ก็คือนี่คือเหตุผลที่ต้องเผาใช่ไหมครับ
ครับต้องเผานะครับ
อืม แล้วในอนาคตนะครับอ่าพ่อหลวงครับถ้าเกิดว่าที่นี่เนี่ยมี ความเจริญของเรื่องไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยจะมีปัญหาแบบชุมชนอื่นๆไหมครับเรื่อง เรื่องหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีข้อดีข้อเสียไงบ้างฮะพ่อหลวงคิดว่า
ถ้า ไฟฟ้าเข้ามานี่ คือว่าอาจจะมีถ้าข้อดีและข้อเสียนะครับ
ครับ
ข้อดีแล้วก็อาจจะเป็นการใช้ แต่ทรัพยากรจะน้อยลงนะครับก็
การใช้ทรัพยากรน้อยลงเช่นยังไงครับ
เช่นว่า ฟืนแล้วก็ ไม้เคียที่เอา หุงข้าว
ครับผม
ตัวนั้นนะครับ
ไม้ไม้อะไรนะฮะตอนนี้อ๋อเป็น
เชื้อเพลิงครับ
เราตัดไม้อะไรนะครับ
ก็ไม้ก่อก็มีไม้ ไม้เกี้ยนะครับไม้เกี้ยนี่ใช้เฉพาะจุดนะครับ
ไม้เกี้ย เออเออ
จุดให้ มันไหม้นะครับ
ก็คือถ้ามีถ้ามีไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีข้อดีคือจะตัดไม้น้อยลงเพราะทุกวันเนี่ย
มันมีมัน น้อยลงครับครับ
ฟืนไฟต่างๆเนี่ยก็คือเกิดจากการใช้ตรงนี้เป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมครับโอเค
ครับมันต้องใช้ ครับใช่ครับ
อืม
คือ ส่วนที่สองนี่คือว่า สมัยนี้มันบ่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะ
ครับ
สมัยนี้ลูกๆหลานๆก็ไปเรียนเนาะ
ครับ
ไปเรียนอาจจะเป็นชาติยศชาติไฟชาติอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ก็หลายอย่างนะครับ
อืม
ก็คือว่า เด็กเหล่านี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าทำไรได้เลยครับ
อืมอืม
เนาะที่ไปเรียนเนี่ยให้ไปทำไร่นี่เขาไม่เอาละครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
เพราะว่า ถ้า เข้ามาแล้วเนี่ยลูกหลานมาทำงานเข้ามาทำงานทำงานที่บ้าน
<laughs> ครับ
ก็อาจจะมี รายได้มันจะเข้ามาตรงนั้นอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อโอเคก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีไฟฟ้าเข้ามานะข้อดีข้อที่สองเนี่ยก็คือลูกหลานที่ไปเรียนช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะกลับมาสร้างอาชีพที่นี่ได้แล้วก็มีรายรับเข้ามา
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วส่วนข้อเสียล่ะครับ
ข้อเสียนี่ คือ เออถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะมี โทรทัศน์แล้วก็ตู้เย็นที่
อืมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ
ไอ้หม้อข้าวเออเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมันจะ
ครับผม
มันจะ เอ่อมิน
ทำให้เกิดหนี้สินเพิ่มมากขึ้นในแต่ละเดือนใช่ไหมฮะ
เอ่อทำให้เกิดหนี้สินเพิ่ม มากขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่เรียกว่าความเจริญหรือพัฒนาใดๆไม่สามารถเข้ามาบั่นทอนชีวิตของคนชุมชนที่นี่ได้ครับ มีชุมชนหลายชุมชนบนภูเขานะครับที่เปลี่ยนแปลงไปตามกระแส แต่สำหรับชุมชนบ้านห้วยปูเลยแห่งนี้นะครับ ปัจจัยภายนอกไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงวิถีชีวิตของคนที่นี่ได้ครับพวกเขายังคงยึดมั่นในความเชื่อและศาสนา เปี่ยมด้วยความดีงามจากภายในอยู่กับป่าพึ่งพาอาศัยกันและกันครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือรายการสารคดีชีวิตความเป็นอยู่ที่แบ่งปันผูกพันคนน้ำป่าด้วยความพอเพียงตามแนวพระราชดำริครับซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแห่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นำทาง คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำไปตามกระแส
ปตท. พลังที่ยั่งยืน
แต่ไม่เข้า